ของภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างกันบ้างดีกว่านะคะที่จริงเนี่ยเขาจะกลับมาเริ่มเก็บกันแล้วนะคะแต่ก็ต้องมีการประชุมเลื่อนขยายระยะเวลาให้เพราะเข้าใจว่าสถานการณ์เศรษฐกิจตอนนี้เนี่ย ประชาชนหลายคนเดือดร้อนการที่จะต้องมาจ่ายภาษีที่เราได้รับการยกเว้นไปหลายปีมากๆเนี่ยนะคะต้องกลับมาเก็บเนี่ยอาจจะยังไม่เหมาะสมล่าสุดนะคะเขามีการประชุมกันเมื่อวานนี้ 23 มิถุนายนนะคะพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเปิดเผยว่าเพื่อเป็นการบรรเทาผลกระทบของประชาชนในการที่จะต้องถูกจัดเก็บภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นตามพรบภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างปี 2562 จึงมีความเห็นชอบค่ะให้ขยายกำหนดเวลาการจัดเก็บภาษีประจำปี 65 เป็นการทั่วไปออกไปอีก 3 เดือนด้วยกันนะคะเขาก็แบ่งแบบนี้มีการขยายกำหนดเวลาของผู้เสียภาษีจากเดิมต้องภายในเดือนเมษายนก็ขยายไปเป็นเดือนกรกฎาคมปี 65 นะคะ 2 ขยายกำหนดเวลาของผู้เสียภาษีในการผ่อนชำระภาษีโดยงวดที่1เนี่ยจากเดิมเนี่ยคุณจะต้องเริ่มผ่อนและเมษายนขยายให้คุณไปเริ่มผ่อนงวดแรกได้เดือนกรกฎาคมส่วนงวดที่2นะคะจากเดิมต้องเริ่มผ่อนชำระภายในเดือนพฤษภาคมก็ขยับไปเริ่มผ่อนชำระงวด2ได้สิงหาคมนะคะและงวดที่3ค่ะจากเดิมต้องจ่ายภายในมิถุนายนก็ไปเป็นภายในเดือนกันยายน และมีการขยายกำหนดเวลาขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในการที่จะมีหนังสือแจ้งเตือนไปถึงผู้เสียภาษีที่มีภาษีค้างชำระนะคะจากเดิมต้องมีหนังสือแจ้งเตือนภายในเดือนพฤษภาคมก็เลื่อนไปเริ่มส่งจดหมายกันได้เนี่ยหรือหนังสือเตือนเป็นเดือนสิงหาคม และ4ค่ะมีการขยายกำหนดเวลาขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในการแจ้งรายการภาษีค้างชำระให้สำนักงานที่ดินหรือสำนักงานที่ดินสาขาจากเดิมภายในเดือนมิถุนายนก็เลื่อนไปเป็นเดือนกันยายนนะคะเลื่อนให้หมดเลยโดยผู้เสียภาษีเนี่ยก็จะมีระยะเวลาในการเตรียมการชำระภาษีและผ่อนชำระภาษีปี 2565 เพิ่มมากขึ้น และเขาบอกว่าไม่ต้องเสียเบี้ยปรับและเงินเพิ่มนะคะหากมีการชำระภายในกำหนดระยะเวลาที่ให้ความเห็นชอบ ทั้งนี้เนี่ยพูดถึงเบี้ยปรับนะเขาจะปรับ 40% ของภาษีถ้าเกินกำหนดชำระจะปรับ 40% แต่ถ้าอยู่ในช่วงระยะเวลาหนังสือทวงถามจะปรับคุณ 20% แต่ถ้าเกินกำหนดแต่ก่อนหนังสือจะทวงถามจะไปถึงเขาจะปรับ 10% นะคะส่วนเงินเพิ่มเนี่ยเขาคิด 1% ของค่าภาษีที่ดินต่อเดือนที่คุณค้างชำระ และนอกจากนี้นะคะผู้เสียภาษีบางรายที่เคยเสียเบี้ยปรับและเงินเพิ่มตามกฎหมายอันเนื่องมาจากไม่ชำระภาษีภายในเดือนเมษายนหรือภายในระยะเวลาที่กำหนดนะคะ
ครับ
ตอนนี้คุณมีสิทธิ์จะได้รับเงินคืนเบี้ยปรับและเงินเพิ่มคุณจะได้รับคืนนะคะ อันนี้เป็นเรื่องของภาษีที่ดิน
ก็โดยทั่วไปสรุปก็คือเขาขยายออกไปอีก3เดือน
ออกไปอีก3 เดือน
ออกไปอีก 3เดือนนะฮะ
ค่ะ ตอนนี้คนที่ปลูกมะนาวมะพร้าวก็ปลูกรอกันไปก่อนเพราะว่าจำได้ไหมมูลค่าที่มันเพิ่มขึ้นมาเนี่ยถ้าที่อยู่อาศัยหรือที่ดินมูลค่า0ถึง50 ล้านยกเว้นนะคะแต่ถ้า50ล้านขึ้นไปจนถึง75ล้านบาทเสีย
ครับ
0.03 หรือประมาณล้านละ300อันนั้นคือที่อยู่อาศัยแต่ถ้าเป็นมูลค่าที่ดินถ้ามูลค่า0ถึง50ล้านบาทคุณจะเสียในอัตรา 0.01 หรือประมาณล้านละ100บาทเอาจริงมันก็ไม่ได้แพงนะ
ล้านละ100เหรอ
มูลค่าที่ดินถ้าสูงถึง50ล้านก็ล้านละ100ก็ไม่ได้แพงคือที่จริงมันมีข่าวมาตั้งแต่ต้นเดือนที่ผ่านมาแล้วล่ะค่ะว่ากรุงเทพมหานครเนี่ยมีการส่งจดหมายในการที่คนจะต้องมาจ่ายภาษีเหมือนกัน
ครับ
แต่ถูกไปรษณีย์ตีกลับมาประมาณ 10% มีคนไม่ตอบรับหรือไม่รับหนังสือก็มี
เขาก็เลยไม่ทราบ
ยังเก็บไม่ได้ตามเป้า
เขาก็เลยไม่ทราบ
ค่ะ